จริงๆเรื่องที่สอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมืองนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศไทยในอนาคตโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆความรู้ความเข้าใจของผู้ที่จะเป็นสถาปนิกนักออกแบบก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาของเมืองแน่นอนเศรษฐกิจสังคมเป็นเรื่องสำคัญแต่ความยั่งยืนก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ที่เราจะต้องพูดถึงในโลกอนาคต สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สรายุทธ ทรัพย์สุขนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณบดีครับ รายวิชาที่สอนปัจจุบันนะครับมีอยู่สองวิชานะฮะก็คือวิชาวิทยานิพนธ์ส่วนอีกรายวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาบรรยายนะครับก็ได้แก่รายวิชา สองห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับจำเลขได้ด้วยนะครับชื่อวิชาสถาปัตยกรรมและการออกแบบชุมชนเมืองนะฮะหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Architecture and Urban Design ครับสำหรับรายวิชานี้นะครับสิ่งที่สอนก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้นิสิตสถาปัตย์นะครับมีความรู้ความเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถาปัตยกรรมกับเมืองนะครับที่มาที่ไปของการวางผังเมืองนะครับวัตถุประสงค์ของการพัฒนาเมืองนะครับแล้วก็ทำอย่างไรสถาปัตยกรรมของเราถึงจะส่งเสริมทำให้เมืองมีภาวะน่าสบายเมืองมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างเมืองที่ดีให้กับสังคมของประเทศไทย จริงๆผมเป็นสถาปนิกครับก่อนมารับราชการเป็นอาจารย์ก็เป็นสถาปนิกมาก่อนนะครับจริงๆก็ยังทำงานออกแบบสถาปัตยกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับหลักๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ออกแบบอาคารให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับยกตัวอย่างเช่นการปรับปรุงต่อเติมอาคารที่ทำการศิลปวัฒนธรรมนะครับอาคารพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยคอฟเวอร์เวย์ทั่วราชอาณาจักรนะฮะแล้วก็ยังมีอาคารของจุฬาสระบุรีนะครับซึ่งเกือบทุกอาคารเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในทีมออกแบบนะครับร่วมกับอาจารย์ชัดชัยกับอาจารย์วรยาล่าสุดที่กำลังก่อสร้างก็จะมีอาคารเรียนใหม่ของสาธิตจุฬานะครับเป็นอาคารครบหกสิบปีของโรงเรียนสาธิตจุฬานะครับก็ค่อนข้างเป็นอาคารสูงแล้วก็สามารถผ่านวิกฤตแผ่นดินไหวมาได้ <laughs> อย่างดีเยี่ยมนะฮะ ก็งานวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยที่ออกแนวออกแบบชุมชนเมืองกับในเรื่องของการช่วยเหลือชุมชนและก็สังคมนะครับที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับก็จะมีงานวิจัยในเรื่องของการพัฒนาสินค้านะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางการเศรษฐกิจของเกาะสีชังนะฮะของชุมชนที่เกาะสีชัง แล้วก็มีในเรื่องของการศึกษาเรื่องเมืองหดตัวนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็การขับเคลื่อนเพื่อนำไปสู่การเป็น Smart City ในอนาคตนะครับและรองรับการเปลี่ยนแปลงของการเข้ามาของการคมนาคมสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงกับทางด่วนสายใหม่ที่วิ่งไปภาคอีสานนอกจากนี้นะครับก็ยังมีงานวิจัยในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องการก่อสร้างด้วยไม้นะครับก็เพื่อจะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยใหม่ในการเริ่มการปลูกป่าหมุนเวียนนะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาใช้ในการก่อสร้างเพราะว่าไม้เองเนี่ยเป็นวัสดุที่ น่าจะยั่งยืนที่สุดละที่เรามีในสังคมของเรานะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยนะครับเป็นตัวกักเก็บคาร์บอน เสร็จแล้วไม้เนี่ยมันจะมี life cycle ของไม้เนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำไม้มาใช้เนี่ยน่าจะเป็นการนำเสนอวัสดุก่อสร้างที่ยั่งยืนที่สุดในสังคมของเราละนะครับ นั้นก็เป็นงานวิจัยที่คิดว่าน่าจะขับเคลื่อนและก็ผลักดันในเรื่องของการใช้ไม้ในสังคมต่อไปครับ ในเรื่องของความเชื่อมโยงนะครับ จริงๆเรื่องที่สอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมืองนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศไทยในอนาคตโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆความรู้ความเข้าใจของผู้ที่จะเป็นสถาปนิกนักออกแบบ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาของเมืองนะครับ แน่นอนเศรษฐกิจสังคมมันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ความยั่งยืนก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ที่เราจะต้องพูดถึงในโลกอนาคต การจะพัฒนาเมืองอย่างไรให้ยั่งยืนนะครับ องค์ประกอบทุกองค์ประกอบเนี่ยจะร่วมกันอย่างไรทำให้เมืองเนี่ยมันมีความยั่งยืนเป็นปัจจัยหลักในเรื่องของการเรียนการสอนของคณะ แล้วก็เป็น mission หลักที่เราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสังคม อีกเรื่องนึงในเรื่องของการออกแบบคือหลักๆเนี่ยจุฬาเองก็มีนโยบายในการแทนที่จะก่อสร้างใหม่เนี่ยก็จะในใช้วิธีปรับปรุงไอ้เรื่องวิธีการปรับปรุงนี้เองเนี่ยก็เป็นวิธีที่สร้างความยั่งยืนให้กับสังคม เพราะว่าอาคารหนึ่งอาคารในเวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบโจทย์ได้ forever หรือว่าตลอดไป เพราะว่า สถานภาพของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปความต้องการก็เปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นอาคารจะต้องปรับตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาคารที่ปรับตัวได้ที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอาคารที่ยั่งยืนในอนาคต แล้วก็ลดการใช้ทรัพยากรลงไป เพราะว่าเราใช้โครงสร้างเราใช้องค์ประกอบของอาคารที่ยังมีอยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จำเป็นครับ